สวัสดีค่ะ จากสาธารณรัฐคามึเกียนะคะ ประเทศรัสเซียวันนี้จะมารีวิวอาหารชาวคามึเกียที่รัสเซียกันนะคะ ความน่าสนใจของชาวคามึเกียก็คือเขาเป็นคนเอเชียนะคะ หน้าตาเป็นแบบมองโกเลียอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขานับถือศาสนาพุทธที่อยู่ในรัสเซียนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวจอร์เจียแล้วก็ตุรกีนะคะ ได้มีโอกาสแวะผ่านนะคะ ชาวเอ่อเมืองอลิสตานะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของชาวคามึเกียกันนะคะ นี่มีภาพบรรพบุรุษของพวกเขาน่าจะขี่ม้าตามทะเลทรายเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็อาศัยอยู่ตามกระโจมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านคร่าวๆนะคะ แล้วหน้าตาเขาก็จะออกแบบเกาหลีญี่ปุ่นจีนอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นเมนูที่เราได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดดูว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีหลากหลายให้เลือกนะคะ แต่ว่าเรามาถึงที่นี่แล้วก็เลือกอาหารชาวคามึเกียทานกันนะคะ อาหารที่เขาทานกันส่วนมากจะเป็นแบบลักษณะเกี๊ยวนะคะ เนื้อจะใช้แกะเป็นหลักนะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายให้เลือกหลายเมนูเราเลือกไม่ถูกนะคะ สุดท้ายเราเลือกเป็นเครื่องในค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ มีเกี๊ยวด้วยนะคะ เป็นเซตนะคะ ดูจากขนาดแล้วน่าจะกินไม่หมดก็เลยไม่สั่งนะคะ จานแรกมาแล้วเป็นชานะคะ ผสมเนยผสมนมงงมาก แล้วก็อันนี้เป็นผักค่ะ เซตผัก แก้เลี่ยนมั้งนะคะ จานที่สามเป็นตับนะคะ ตับทอดแล้วก็มี ทอดหอมหัวใหญ่กรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอภายในเมืองอที่อลิสตานะคะ เมืองพุทธให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่ามีลักษณะยังไง เดี๋ยววันนี้มา ดูบรรยากาศดูอาหารชาวคามึเกียกันนะคะ นี่กะหรี่ปั๊บนะคะ แต่ว่าข้างในเป็นไส้แบบไส้เนื้อค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าดีหน่อยที่กลิ่นของแกะไม่ค่อยคาวนะคะ พอที่จะทานได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับเราก็คือเอ่อเลี่ยนนะคะ ก็ ถือว่าทานไว้เป็นประสบการณ์นะคะ จานที่สามเป็นเครื่องในที่เราสั่งนะคะ ข้างบนจะโรยด้วยหอมใหญ่หั่นแบบบางๆนะคะ มีผักชีด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำมันแบบเยิ้มเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวลาไปด้วยบรรยากาศภายในร้านนะคะ มีเพลงคามึเกียคลอเบาๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ